เพิ่งผ่านปัญหาเรื่องสุขภาพมาไม่นานนะครับสำหรับนิ้งกุลสตรีครับที่ก่อนหน้านี้ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจากอาการป่วยนะครับโรคไขกระดูกบกพร่อง ต่อมาอาการดีขึ้นครับจนคุณหมออนุญาตให้กลับมาพักฟื้นต่อที่บ้าน เรื่องน่ายินดียังไม่จบเท่านั้นนะครับล่าสุดคุณนิ้งนะครับได้เปลี่ยนชื่อนะครับจากกุลสตรีเป็นณิชชยาณัฐนะครับโดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพบัตรประชาชนใบใหม่นะครับพร้อมกับข้อความว่าต่อจากนี้กรุณาเรียกนิ้งว่านางณิชชยาณัฐศิริพงศ์ปรีดาหรือณิชชานิ้งเบอังคังมาอันคังนะคะเออหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะอ่า please call me Missus ณิชยาณัฐ สิริพงศ์ปรีดาอนิชานิ้งเบอันคังหรือว่ามาอันคังค่ะอ่าแล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะครับคุณกุลสตรีสิริพงศ์ปรีดาได้จากไปแล้วค่ะชีวิตใหม่ของคุณณิชชยาณัฐศิริพงศ์ปรีดาจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและจิตใจที่เข้มแข็งมีอายุขัยที่ยืนยาวสาธุจ้ะนอกจากนั้นนะครับเธอยังเปลี่ยนชื่อใน Instagram นะครับเป็นชื่อใหม่แล้วด้วยจ้ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ